จ้าสวัสดีจ้าค่ะพบกับปุณณดา อินไซปรัสนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้มาพบพ้อกันอีกตามเคยค่ะกับปุณณดาอินไซปัดเด้อจ้าวันนี้มาพร้อมกับลูกสาวจ้า
จ้าคุณยาย
ลูกสาวชื่ออะไรคะ
เจน่าจ้า
น้องเจนน่าค่ะ ลูกสาวลูกสาวเพิ่นเพิ่นอยากอันเพิ่นคุณพ่อมีคุณพ่อเป็นต่างชาติที่นี่เพิ่นก็เลยถามว่าอันเป็นหยังเพิ่นคือจังบ่ได้ชื่อชื่อคือฝรั่งคือคุณพ่อเนี่ยเพิ่นอยากได้อันชื่อฝรั่งคือคุณพ่อจ้ะเพิ่นก็เลยตั้งเองเด้ว่าน้องเจนน่าเพิ่นว่า <laughs> น้องเจนน่า วันนี้น้องเจนน่ามาชุดลายเสือน้องเจนน่าทำดีๆสิ
นั้นเจนน่าเจนน่าจะเอากระดาษไปแล้ว
อ่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
มันมีแล้ว
อ๋อน้องเจนน่าน้องเจนน่าอ่าน้องเจนน่า วันนี้สี
จะว่าเองว่าชวนดี
อ่า น้องเจนน่าวาดรูปเลย
โอ้เจอแล้ว เจอสีนี้เลย
อืม
สีจะ
มันนี่กะ มาเตรียมสื่อของอันทำบุญเนาะค่ะเนาะมันนี้มาเตรียมสื่อของอ่าไว้ทำบุญออกพรรษาวันจันทร์นี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแวะ แวะมานั่งอันร้านพิซซ่าลูกสาวคนอยากกินคนอยากกินสปาเกตตี้ใช่ปะ ผู้ชมมาบอกเร็ว อ่า อ่า
อย่าเอาสีนี้ไปด้วย
ดูน้องน้องน้องเจนน่าจะวาดรูปให้ดูนะคะบอกสิคะ
นะเจน่าจะวาดรูปให้ดู
อ่ามีว่ามีสีอะไรบ้างน้องเจนน่าจะวาดรูปอะไรคะ
นี่เป็นแบบ แต่ว่ารูปอะไรก็ไม่รู้เป็นเป็นวาดแบบทั่วเมือง
อ๋อค่ะเอาวาดไปค่ะสวยๆนะคะน้องเจนน่า
สีเหลืองโอ้ยสีเขียวเอาไปไปนะ ยืดมาแล้ว
มากับคุณยายคุณยายกับนางอีกฝั่งหนึ่ง อืม
นี่เราใส่
อ่าสวยมากค่ะโอ้
ไปเลย คุณจะโหลดได้เสียบ
อืมค่ะวาด
ดีแคบแมว
อ้าวสวยมากอ่ะ จับดีๆ ตัด ตัดดี
ค่ะแล้ว
ๆอืม อร่อยไหม
กินเองก็ได้
อ่ะ
เองก็ได้ค่ะ
แล้วสีม่วงของตัวเองก็มีแล้วไงตัวเองอยู่ที่บ้านสีม่วง
ใช่แล้วหนูไม่อยากใส่
ยายขยับมาหน่อย ไม่ได้เอาโต๊ะเด็กมาให้นั่ง
หนูไม่เอาหรอกหนูโตแล้ว
อ๋อโอเค อ๋อเจนน่าโตแล้ว ขอโทษทีค่ะ
เขาเขาพูดว่าแต่ตอนเขาเป็นเด็กอยู่ ตอนนี้เขาโตแล้ว
อืม
ได้แล้ว
มีไก่ด้วยนะเดี๋ยวแม่ป้อนไก่
หนูไม่เอาหนูไม่อยากกินไก่หนูไม่อยากกินสปาเกตตี้
อ๋อโอเคโอเคกินสปาเกตตี้ก่อน ได้กินไก่ อืม
เราเนื้อมือด้วยบาสีด้วย
อืมเก่งมากอ่ะใกล้ๆเก่งมากอืม กินไป กินเผื่อทานเผื่อคุณพ่อด้วย อืม อืม คิดถึงคุณพ่อไหม คิดถึงคุณพ่อไหม
คิดถึง
อืม
เป็นหน้าคิดถึงมากนะ
เป็นอ๋อคิดถึงมากมาก คิดถึงป๊าป๊า
โอ้ย
อืม
จากหลาน กิน
อืม
ไก่แซ่บหลานรสกรอบ
อืม
รสชาติอร่อย
อืม ทานเยอะๆจิ้มได้ไหม
กินไม่ได้เลยอ่ะ
เอาใส่เอาใส่ช้อนเอา อ่ะ อืมอ่ะ เอาดีๆไก่อร่อย เอาไก่ไหมลูกเอาไก่ไหม
หัวใจจ้า
อ่ะกินดี
แต่ที่มาให้เจมากิน
อืม
โอ้ยเกือบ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 เอาใส่จานแล้ว
อืมเอาดีๆแต่คุณแม่ใส่เสื้อขึ้นให้
ไอกินไฟฟ้า
เอาใส่เสื้อขึ้นก่อน อืม เอาเฟรนช์ฟราย เอาขึ้นก่อนแต่มันเปื้อนเวลาเจนหน้ากินแต่มันเปื้อน
เริ่มนิดเดียวจื้อ
อืม อ่ะชนกันชน อืม จะเอาเฟรนช์ฟรายไหมยาย อืม
เขียนไม่ได้อะ
วาดสวยๆ ก็ได้โชว์ให้เพื่ออ่าท่านผู้ชมดูพี่ๆเขาดู
ห้าดูนจ้ะ
<laughs>
ตื่นอยู่น้ำยัง ตื่นอยู่กินน้ำยัง
ห้าดูอีกนะ
หลอดเอาไปไว้ในบ้านด้วย
ว่ะ น้ำน้ำน้ำ
เอาซื้ออาหารไปให้พี่โคล่า โอ้ว่าสวยจังเลยผสมสีโอ้โห
คุณแม่ดูเดี๋ยวว่าหนูได้
อืม
คุณแม่หนูว่าหนูได้เลย
ไป อิ่มละเดี๋ยวเราไปพบกันใน
ในที่ใหม่
ใน อ่าค่ะเดี๋ยวเราอ่าบอกสิบอกบอกท่านผู้ชมสิคะ
ใจชมเดือนถึงบ้านแล้วก็ถึงเอิมเอิมเอิมตื่นตื่นตอนเมื่อใครเราเราไปนอนกันเถอะ ตอนนี้น้ำ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเดินช้อปปิ้งกันนะคะ คุณยาย
อันนี้เราซื้อไปแล้ว
ใช่อันนี้เราซื้อไปแล้วที่ว่าหนูน้อยหมวกแดงไง ที่คุณแม่เล่านิทานให้ฟังน่ะ
ใช่
ที่หมาป่าจะกินจะกิน
ที่หมูแดง
ใช่ค่ะ เจนน่าจะเอานิทานเหรอคะลูก
โอ้อันนี้คืออันนี้คือ คืองาน
อ่ะอ่ะใช่ขวานขวานขวานเทวดากับขวาน เจนน่าจะเอานิทานหรือว่าเจนน่าจะเอาจะเอาวาดรูปเหรอลูก โอเคคุณแม่ให้
เอาใบสีก่อน
โอเคค่ะคุณแม่ให้เจนน่าเลือก
ไม่เพิ่ง ไอเราก็คุณแม่เอาอะไรเราไปกัน
อันนี้ยังเลยค่ะลูก ดูก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้
ตะวันฉายชอบไหมล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หนูชี้เจ็บ
ค่ะอ๋อค่ะเอาค่ะค่ะน้องเจนน่า
แต่ว่าทำไมมันมีหลายสีเลยอ่ะ
มีค่ะเจนน่าเลือกดูค่ะ เมื่อกี้คุณแม่เอ่ยว่าน้องตะวันฉายไปนะหนูชื่อเจนน่า
ไอเสา
ฮะ
ไอเสา
ค่ะอันนี้วาดระบายสี
คุณแม่แต่ว่าหนูไม่เอาภาพนี้หรอก
โอเคค่ะเลือกเอาเก็บ
เพราะว่าภาพ
เก็บดีๆ
อันนี้มันน่ากลัว
เอาค่ะเอาเลือกเอาที่ลูกชอบ
ภาพนี้มันน่ากลัวมาก
คุณยายนั่งรอก่อนก็ได้นะคุณยาย
นี่อันนี้คือจากก่อสร้าง อันนี้
อืม
นี่อันนี้เขาเรียนสีเช็ดบอร์ดไป
ค่ะ อ่าได้ค่ะยาย
เออได้นานเลย
ให้ยายไปก่อน
ไม่ไหวเด้อ
แต่เสียงดังค่ะ โอเค
โอเคได้แล้ว เดี๋ยวค่ะอยากไปไหนไปไปแท้ ทำไมเขาเอาอันอันเขาเอาใบสีไปตั้งไว้ที่ไหน หนูหาไม่ได้แล้ว
ระบายสีอยู่มุมนี้ค่ะ มุมนี้ ใช่ ตรงนี้เป็นระบายสี อันนี้แหละค่ะ อืม พวกนี้แหละค่ะ
คุย ทางกับไม่ใช่ของคุยคะ
อันข้างอ๋อเหรอคะ อ่ะลองดูค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าเขาไป
ชอบมักร้านหนังสือถ้าให้ปล่อยอยู่ในนี้ก็สิอยู่ได้ คุณแม่ คุณแม่สอน คุณแม่สอนให้พาเข้าร้านหนังสือ ให้หัดเข้าร้านหนังสือ ให้มาเบิ่งเลือกหนังสือ แต่ก่อนนี้อาจจะซื้อของเล่นให้ ทีนี้คุณแม่เปลี่ยน คุณแม่จะพามาร้านหนังสือแทนจ้ะ เก็บดีๆนะคะ
บายสีบุ๋มมูนนี่ อันนี้เราซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อันไหนซื้อไปแล้วเราก็ไม่เอานะคะ เราก็เลือกซื้ออันใหม่
นี่ เราก็เลยถือไป
อ่า เจนน่าเลือกอันไหนที่ของที่เจนน่ายังไม่มี
คุณแม่ อันไหนมันเป็นสี อันไหนที่มันไปสีได้
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยเลือก หรือยังไง
คุณแม่ก็ช่วยหนูวะ
โอเค อุ๊โอ <laughs> ไหนดูสิ โอเคค่ะ ไปจ่ายตังค่ะ เดินไปค่ะ ไปจ่ายกัน เอาถึงไหม โอเควาง โอเค อ่า รอรอรอจ่ายเงิน เอาตังค์ให้พี่เขา ไม่มีค่ะ ไป เอาเงินให้พี่เขา อึ๊บ เสร็จแล้ว มาเอาตังค์ทอนกับพี่เขาด้วย ขอบคุณค่ะ บาย บาย ไปหาคุณยาย คุณยายอยู่ทางนี้ ไป เดิน
แม่แม่
คะ
ขา